อืม
ขาก็เจ็บเจ็บเจ็บมากเลยเจ็บแบบ
อืม
เจ็บแบบสั่นไปทั้งตัวแบบจะตายแล้วนะ
อืม
ไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะแบบได้ไปอยู่กับกลุ่มบอบบางอะไรเงี้ยตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพค่ะเพราะว่าญาติที่ต่างจังหวัดตอนนี้เขา เขาไม่เอาเราแล้วอาการเรากำเริบด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนต่างจังหวัดนะเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีเงินไม่มีอะไรเขาก็แบบ
อืม
ที่บ้านป้าน่ะตอนนี้ป้าเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ก็คือลูกๆเขาเหมือนกับเขาไม่ยอมรับเราก็คือว่าคือยังไงอะ กลัวเป็นภาระ
มีช่วยเหลือ เออ กลัวเป็นภาระ
คือเมื่อเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะ ยุ้ยได้ขาบวมแล้วก็เจ็บทรมานมากตอนที่อยู่อุบลนะคะแล้วคุณ คุณคุณก้องอุกฤษนะคะ ผลพิบูลนะคะได้ซื้อตั๋วเครื่องบิน มาให้ยุ้ยรักษาที่กรุงเทพนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะไม่งั้นพี่ยุ้ยก็คงจะแบบ ขาบวมหรือไม่ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ อาจจะแบบได้ไปอยู่กับ กลุ่มบอบบางอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างก็คือขาบวมเนี่ยก็คือแบบ ตอนที่เราแบบมีอะไรก็กินไปหมดอะไรเงี้ยคือทางบ้านไม่สนใจเลยเพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ป้าป้าเขาเสียชีวิตป้าเขาจะเสียชีวิตด้วยไปล้างที่คลินิกมันก็ไม่หาย
อืม
มันไม่หายมันยิ่งบวมแล้วล้างทุกวันแล้วแผลมันแฉะ
อืม
ยุ้ยกินไข่ พี่ยุ้ยกินไข่ ไข่เค็มเอย ไข่อะไรนะไข่อะไรนะ
ไข่เยี่ยวม้าเหรอ
ไข่เยี่ยวม้าอะไรเงี้ยซึ่งพวกนี้มันจะแพ้ใช่ไหมไม่มันไม่
มันไม่ดีแต่เราต้องกิน
เออมันแต่กินอะไรก็ได้ที่มันที่มันทำให้เราอิ่มอะไรเงี้ย
ประทังชีวิต
ประทังชีวิตไปอะไรเงี้ยพอดีได้คุยกับพี่ก้องอุกฤษ
อืม
บอกพี่ก้องหนูจะตายแล้วนะอะไรเงี้ย เออหนูไม่ไหวแล้วนะอะไรทรมานมากอะไรเงี้ยขาก็เจ็บเจ็บเจ็บมากเลยเจ็บแบบ
อืม อืม อืม
เจ็บแบบสั่นไปทั้งตัวแบบจะตายแล้วนะไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็แบบจะร้องไห้อะไรเงี้ย จะจะจะติดต่อให้เพื่อนแบบมารับ
อืม
ให้เพื่อนมารับแล้วก็ไปรับที่ไปส่งที่ airport แล้วก็ส่งมาที่กรุงเทพแล้วก็คุณก้องอุกฤษก็มารับ
อืม กี่ปีแล้วคะอันนี้ เพิ่งปีที่แล้ว
เมื่อไม่นานปีที่แล้วเอง
อืม
ชื่อพี่หนุ่ยนะคนนึงเขาก็แบบว่าให้ไปไลฟ์สดเสื้อผ้าเขาบอกว่ายกให้ยุ้ยหมดเลยแต่ว่าตอนนั้นเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ดีเนาะ
อืม
เออถ้าเกิดว่าขายได้อะไรเงี้ยก็ยกให้เลย
อืม อืม อย่างหนึ่ง
เป็นอาชีพแต่ว่าทีนี้มันเป็นแนววินเทจอะค่ะ
อืม
แต่ว่ามันมันก็ขายก็ไม่ค่อยได้อะ เราไม่มีแบบว่าตลาดอะไรเงี้ยเราไม่มีที่วางขายอะไรเงี้ยเออมันต้อง
อืม อืม ตอนนี้ก็ยัง ตอนนี้ก็ยังมองหาที่วางขายล็อกให้มันจริงจังเนาะ
ใช่ใช่
เผื่อมันจะเป็นอาชีพ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเกิดการเข้าใจผิดกันเรื่องเรื่องเรื่องเงิน
อืม
เอางั้น
แยก
แยกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้ไปอยู่กับคนรู้จักกันก่อน ตอนนั้นเราก็ยังแบบว่าผอมกว่านี้นะคะผอมแบบเหมือนซี่โครงเลยอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
อยู่แถวอ่อนนุช
อืม
ต้องแอดมิดโรงพยาบาลเดือนหนึ่งเกี่ยวกับ
อืม mental อีกแล้วเหรอ
ไบโพล่า
ไบโพล่าอืม
ค่ะ
บำบัด
บำบัดเดือนหนึ่ง
ที่ไหนคะพี่ยุ้ย
สมเด็จค่ะทีนี้ทุกวันนี้ก็ยัง พออาการดีขึ้นใช่ไหมคะออกมาทุกวันนี้ก็ยังไปคุณหมอก็นัดไปไปทุกนัดเลย
ตอนนี้ ทำอะไรอยู่บ้างคะ
คือพอหลังจากรับงานอีเวนต์มันว่างคุณแม่บอกว่าให้มาบวชเถอะ
ค่ะ ค่ะ
เออมันมันดีมันดีกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
มันจะได้ แบบเสริมบุญเราสร้างบารมีเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
ชีวิตอาจจะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะมาบวชเคยบวชที่วัดธรรมดงยาง
อืม
แต่ว่าตอนนั้นก็อาการไม่ค่อยดี เพราะว่าตอนนั้นก็แบบ มันไม่มีสมาธินะแล้วก็สติก็หลุด
อืม
แล้วก็แบบว่าอย่างสมมติว่าคนเขาสูบสูบยาเส้นอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไปหยิบยาเส้นน่ะที่เขาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยมาสูบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อนานแล้วอ่ะเมื่อสิบปีได้แล้วมั้งคะ
อืม
หลังจากนั้นก็ออกมาก็ ก็พอมีงานบ้างอะไรเงี้ย
อื ม
แล้วก็ได้ไปบวชที่สระบุรีแสงธรรมส่องชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ของพระอาจารย์ที่ก่อนที่จะแบบมีงานอีเวนต์ล่าสุดเนี้ยค่ะ
อืม
ไปวัดเชตวัน
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปวัดเขาภูคำล่าสุดที่ที่พี่ไปโกนหัวบวชเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจะสงบอะค่ะอยู่ที่เขาสงบ
อืมว่าแบบมันช่วยไหมในการอืม
ก็ดีขึ้นค่ะก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นแต่ว่าทีนี้ เอ่อ มันค่อนข้างที่จะแบบว่าเนาะประมาณ คือเราเรามีความรู้สึกว่าเราสัมผัสอะไรได้อะไรเงี้ยดึกสงัดเงียบสงัดอะไรเงี้ยสักประมาณตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย
เล่าได้ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ตอนแรกแม่บอกว่าเออได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อะไรเงี้ยเกือบทุกวันเลยตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งยุ้ยก็แบบว่า
อืม
ตอนแรกก็แบบเฉยๆไม่เชื่อเพราะว่าไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ย พอพอเคยพอได้ยินก็คิดว่าเป็นเสียงแม่คางแต่มันเสียงดังแบบเสียงผู้หญิงร้องไห้กระซิบกระกระ
อืม
นึกออกไหมคะมันมันแบบวิญญาณแบบร้องไห้อะไรเงี้ย
อืมอืม
เหมือนคนคนเจ็บปวดอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้พอได้ยินเสร็จพอแม่พูดอย่างนี้ถ้าแม่ไม่พูดอาจจะไม่กลัวอะไรเงี้ยพอได้ยินจริงๆก็แบบว่าเริ่มกลัวแล้วแบบแล้วก็ประ ประจวบที่ว่าแบบว่าเราบวชสามเดือนแล้วเข้าบวชเข้าพรรษาอะไรเงี้ยค่ะ บวชเข้าพรรษาบวช บวชทอดกฐินบวชลอยกระทงครบสามเดือนพอดี
อืม
ก็เลยสึกออกมา
อืม
สึกออกมาก็ได้สอง ประมาณสองเดือนค่ะ
อืมอืม
ผมก็เลยสั้นแบบนี้
ต
<laughs> ก็บวชมานานแล้วก็บอกบอกแม่ว่าแม่จะสึกแล้วนะตอนแรกแม่บอกให้บวชไปเรื่อยๆเลย
อืม
ให้บวชไปเรื่อยๆเลยเพราะว่า
อืม
เนี่ยถ้ามีงานถึงสึกออกมาแต่ทีนี้ว่า วันวันโกนใช่ไหมคะวันโกนเราก็ต้องปลงผม
อืม
ทีนี้หัวมันจะโล้นแล้วกว่าผมจะยาวแล้วก็เราก็มาคิดดูว่าถ้าเกิดเราบวชอย่างเงี้ยแล้วแล้วต่อไปถ้าเกิดมีงานอย่างเงี้ยกว่าผมเราจะยาวอีกอะไรเงี้ยเรารับงานมันก็ค่อนข้างที่จะ
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดเขาเอาจะเอาผู้หญิงผมยาวหรือผมมีผมอะไรเงี้ยมันก็คงจะแบบ
อืม
ตอนนี้ยังยังตอนนี้อยากกลับเข้ามาในวงการ
อ่า
ก็มี plan ค่ะใช่ค่ะก็รับรับสอนค่ะรับสอนเดินแบบเราไม่
อืม
ไม่ไม่ดูถูกเงินน้อย
อืม
ไม่มีเงินน้อยไม่คอยวาสนางานอะไรมาก็ได้ถ้าเป็นงานสุจริต
อืม อืม
เราทำได้เราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีงานเราก็ไปทำงานแต่ถ้าแบบหลังจากหลังจากทำงานถ้าเกิดมีโอกาสและเวลาเราก็ไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็จะแบ่ง balance ชีวิตเพราะว่าเราก็ต้องกินใช้อ่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องรักษาตัวเอง
ค่ะ
ต้องไปหาหมอทุกเดือน
ค่ะ
ต้องกินยาทุกวัน
อืม
ทุกวันนี้เผลอๆอาจจะรักษาไปตลอดชีวิตอีก
อืม
หมายถึงว่าต้องต้องกินยาตลอดชีวิตใช่ก็เป็นนะคะก็แบบบางทีก็ไม่อยากกินยาเลยอะไรอย่างเงี้ย
กินไปตลอดชีวิตอืม อืม อืม
แต่แบบก็ต้องกินแต่แบบ ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งมันจะหายนะอะไรเงี้ย
อืมรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เออคนเขามองว่าเราอะแบบ เหมือนเป็นแมวเก้าชีวิตนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันก็ มันก็แบบว่าบางทีมันก็เหมือนกับจี้เรานะจี้จี้จี้จุดเรานะ
อืม
เรารู้สึกบางทีก็ไม่ดีเพราะรู้สึกว่าเรา
อืม
ล้มแล้วก็ลุกล้มแล้วก็ลุกอยู่อย่างนี้
อืม
มันไม่ เหมือนมันไม่ success นะคะในชีวิต
อา